พี่นนท์จะมาลองนะครับผมว่าคนเราไม่สามารถพับกระดาษเกิน7ทบจริงไหมนะครับผมพับแบบครึ่งๆนะแบบแบ่งแบบครึ่งๆเลยนะครับผมกระดาษ A4 มาลองกันทบที่2รีดทบที่3นะครับผมพับเข้าไปรีดนะครับโอเคทบที่4เอาแล้วนะครับผมเริ่มเล็กแล้วนะครับผมทบที่4ทบที่5นะครับผมนี่แข็งแล้วนะครับผมทบที่5เริ่มแข็งแล้วนะครับผมหรือว่ามันจะเป็นความจริงนะ ทบที่5ทบที่6แล้วนะครับผมทบที่6นะ รีด แข็งมากทบที่7จะได้ไหมนะครับผมมาลุ้นกัน ทบที่7นี่โอเคนะครับผมนี่ได้อยู่นะครับผมได้ทบ7ทบนะครับผมได้7ทบนะไม่เกินนะครับผมไม่เกิน7จริงๆนะครับผม มาลองทิชชู่วิเศษกันว่าจะกันน้ำได้จริงไหม กินหมดแล้วเปิดน้ำใส่ขวดครับผมเติมน้ำให้เสมอกับปากขวดจากนั้นนำทิชชู่1แผ่นนำทิชชู่มาปิดปากขวดแล้วก็ลูดลงนะครับผมดึงออกถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยเน่ได้ครับผมเขย่าหน่อยเรียบร้อยมาลองผงวิเศษกันนะครับผมว่ามันจะไม่เปียกน้ำจริงไหมขั้นตอนแรกเทนมลงไปครับผมจากนั้นเอาผงโอวัลตินออกมานะครับผมเปิดซองแล้วก็เตรียมไม้จิ้มฟันไว้จิ้มโอเคเทผงโอวัลตินลงไปได้เลยถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยมาลุ้นกันครับผม เน่ไม่เปียกนะครับผมเราไม่ต้องเอาไม้จิ้มฟันมาจิ้มเลยนะครับผมแค่นี้ก็ไม่เปียกนะครับผมสุดยอดไปเลย มาครับผมพี่นนท์ทดลองให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับผมพี่นนท์ไปอ่านคอมเมนต์นะครับผมมีคนบอกว่าติดกาวไว้นะครับผมมาเดี๋ยวลองให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับพี่นนท์ไม่มีเชือกพี่นนท์ก็เอาเชือกรองเท้านะครับผมมามัดกับปากขวดในลักษณะนี้เลย โอเคมาลองดูกันนะครับผมว่ามีกาวไหมไม่มีนะครับผมวางปุ๊บเอาขวดที่มัดเชือกมาห้อยนะครับผมนี่จากนั้นเอาไม้จิ้มฟันหนึ่งอันนะครับผมมาขึงไว้แบบนี้นะครับจากนั้นเอาไม้จิ้มฟันอีกอันหนึ่งนะครับผมมาค้ำไว้นะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมที่ทำให้มันห้อยได้นะครับผมลอยได้มาลุ้นกันนะครับผมว่าจะได้ไหมนะ นี่ได้นะครับผมเห็นไหม ลอยนะครับผมกาวก็ไม่ได้ติดนะครับโอเคนะครับผมมาดูใกล้ๆว่ามีกาวติดไหมนะครับผมหลายคนบอกกาวตาช้างนี่ดึงออกมานะครับผม ดึงออกมานิดนึงนะ ปึ๊บนี่ เห็นไหมแค่นี้มันยังลอยเลยนะครับผม นี่ตัวนี้นะครับผมที่ทำให้ลอยได้นะนี่หล่นนะครับมาลองไม้จิ้มฟันวิเศษกันครับผมว่ามันจะยกส้อม2อันได้ไหมนะครับผมมันจะเป็นไปได้ไหมทุกคนโอเคถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับผมวาง นี่ได้นะครับผมอย่างแก้วพี่นนท์จะมาจับแมลงวันด้วยถุงร้อนครับทุกคนย่องย่องแล้วก็ ปิดเลยครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมพอเราครอบได้แล้วนะครับผมเราก็ค่อยๆรวบปิดปากถุงแบบนี้เลยปึ๊บนี่ รอบนี้พี่นนท์ปล่อยไปก่อนนะครับผมรอบหน้าเข้าสุ่ม4สุ่ม5นะตายแน่นะเจ้าแมลงวัน